บายบายรีบเดินวันนี้แมทภาษาอ่าคณิตศาสตร์เดินรีบเดินลูกเดินรถมันเซนเหรอวันนี้อยู่ไรเซนหรือเปล่าทำไมอ่ะก็คือหนาวแท่ทิติหนาวมากเลย อเมเน t อ a สอ s ม m นซส a n สาเลยคอแล้วทำไมไม่เอาดิชลิลีมาด้วยอ้ย yeah I brought it downstairs but I forgot it ี้แม่ไปเอามาให้ you stay here I don't n e e แม่ไปเอามาให้ดิวมนไรหรือเปล่า เทินหรือเปล่าหนูรูรถหนูมันกำลังจะมาบายบายบาย ส่วนี้ก็เป็นส่วนฤดูใบไม้ร่วงพี่นอ้องร่วงเไปแล้วคนหมาก่งกุ้งก่งกาตะร่วงแต่ว่ามันก็นยังดีนะมันยังมีแดดอยู่ขัดสมุดร้อนเพราะมีแดดนี่มันสีแย่มากๆเลยพี่น้องสีแย่มากๆเลยมือน,นี้เป็นวันเก็บขยะด้วย รถอีกขั้นหนึง่งกำลังมาพี่น้องรถวันโ,โอซิกอันก่อนสองคนขึ้นวันโอซิคเคยภาสีเบียกต่อ่ะพี่น้องเอ้ยมรรยากาศแดดออกกี่ทว่มหนิวันนี้สักผ้าปูที่นอนซะบปล่าเหรอฮึมรรยากาศยังมาเ้าอยังมาเ้า ให้เบิ่งซื้อเพิ่งเอาพี่น้องฮะแม่เทียวไปไหนไเที่ยวยังไม่มาเหรอเฮีย <Here. S 1> ตรงไหนแอมสปายเซ่ฮัลโหลท่านผู้ชมก่อน <Hello. S 1> สวัสดีค่ะ <Hello. S 1> สวัสดีค่ะ,คะกลับมาจากโรงเรียนแล้วค่ะ,คะกลับมาจากโรงเรียนแล้วค่ะโรรงเียนค่ะลาโอ้ฮัลโหลฮัลโหล แล้วมันจะวิ่ง <It> s <S ออกไปข้างนอกนะฮะ She's gonna run away I k นา w แม่ทำชิคเก้นแม่ทำบิ๊กชิคเก้นวันนี้พรุ่งนี้โอ้แม่ทิวมันเจ็บด้วยน่ะเฮ้นมันจิ้มหัวมันจิ้มลงไปเลยนะเมื่อกี้ <c oughs> มันจะกลับบ้านมันจะกลับบ้าน <c oughs> <c oughs>

แมทธิวม uh, oh, oh, uh, oh, ันจะเลอะเสื้อนักเรียนไฟดมันจะซักไม่ออกในแค่น้ำคลีนอีกดวอะมันไปวิ่งแข่งกันนีดูแดดออกเห็นไหมล่ะ วันนี้ซันชัยโฮเดอีกอีกตัวหนึ่งไปไหนไม่ท uh ิ้เดี๋ยววันันลูก้าขึ้นดากนั่นน่ะวันลูก้ามันจะขึ้นดาบหรือเปล่าโอเคแค่วันลูก้าเงียบบ้างหมดน่ะ เดวดีซื้อของมาเยอะไหมกะวัดอูชูมี่ชมีเดวดีซื้ออะไรออท

You got all wood chips in my jumping now. And there's food in the back, Jessica. That's to fall down, right? Fall. Just give me baloo, the You're a salmon. Uh, I've got you the noodles the crisps but they're going to look too much fat ah! and the lasagna yeah. for you oh, really? how Come on. oh how many chicken to bring oh, to be i don't like buying snacks <laughs> don't eat it then have to hide from the d matthew yeah, okay. jessica hide the snack from the d เดีอันนี้อ่ไปนี่ฟอสซนลูกเดอเทอร์กีเนียโอ้สันนฟอสซนอันเด็กแกริสไปโอเปนเด็กแกริสเดนีบอร์ดวัดแอมเบอร์วัดแอมเบอร์เว่ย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 ที่เปน นี่เห็นของเจสิกาแม่บอกให้เอานั้นไปเก็บไม่ใช่ไปดื้อของเดี๋ยวดีนะมาดูซิอัมเบอร์ buy ด็กดิโนเล้ยอยู่แฮปปี้เด็ h e ิโน่ต้องซื้อจ n ด โอ้ลกาสกายจสิกาไหนโอ้เอาไปเก็บเอาไปเก็บนันเป็นดือนสูไหนมาดูสิอันนี้ก็ไปเอาไปเก็บเอาไปเก็บมีเงินซื้อเหรอ ไปขอแดดดีพูดเพาะเพาะพูดเพาะเพาะแอนคาเดนฮิมให้มากรี๊บจิ๋วฟรีฮัลโหลกินนี่พริกกินนี่พริกแม่ทิวอยากลาบกินนี่พริกยังเลยลูกข้างในครูกินนี่พริกไม่น่า อากาศดีดีเย็น j o y v o เย็นบ o y v o ยไม่ถือเสื้อนักเรียนเลอะน่ะไงอุ้ยเดี๋ยวมันจะกะสกปกสกปกสกเป๊กตอกไหนยังบานอยู่พี่นนอะบานเป็นหย่อม บิสวันมันกินอยู่เหรออย่าให้มันกินดอกไม้สีแดงนะมันพอยซันัมมติเทลมีเดอรพอยซันเดอะเรดฟลาวเดไอกกินนี่พริก สิเป็นส่สิเป็นส่สิเป็นสาไปบ่ได้ <c oughs> อะไรกะแต่ที่บอกว่าไงอยู่กินข้าวข้างในมั้งเอานั่นไปอันใส่ I don't know. Eat. Up to you. If it. you like. It's a leaf. Do you know what i mean? It's got some scratches on it, though, at the side. I'll be saying, for some food right now. Ask a look at your guinea pig. No, you Do you want no. a guinea pig? No. Um, i either. eat there. มันกัดทิวตีไหมถ้าไม่ทำเดี๋ยวไบอยู่นี้ไม่เชิงกัดเดี๋ยวจะพาแม่ทิวไปฉีดวัคซีนน่ะถ้ามันกัดนี่คฮะแต่แฮปวัคซีนโคโรนาไวรัสอยากลับป้าเนาะมันไม่ฟลเซฟเขานอะ เจสสิ i c a ไปจับฟูดแล้วไปจับฟูดไปล้างมือเลย